ไปเรื่อยๆเฮ้ยตี้จะขยับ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 
ไปฟังมันตรงมันว่าไหมโวยวายของมัน อย่างเงี้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ศูนย์ห้าสี่อ๋อดีเลย yes ตี้โชคดีนะตี้
ต้องเบา
มันไม่มีเสียง
ไปข้างหน้าหน่อย
เฮ้ยไม่ได้ปลาขับไม่ได้ ปลาขับไม่ได้
นาตี้
นายถือไว้งั้นแหละมันไม่ไม่ต้อง
ป๊าป๊าอะ
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ นี่ไงเขาซูมมา อ่าซูมมาเอาเอาเห็นไหม
ตี้ ถือไว้นิ่งๆเด้อ อ่ะรถไฟจะไปลำปาง รถไฟจะไปลำปาง
ซูมเอาซูม
เสื้อ เชโกสโลวาเกีย
มาแล้วโอ้วันนี้มาเร็วสิบโมงมาแล้ว
อ๋อนี่ไงตี้รถไฟปริ้นอ่าป๊าป๊าถือแน่นๆอย่าให้กล้องมันขยับ
ถือแล้วถือแล้วถือแล้ว ชีไปแล้ว
เราต้องถ่ายข้างในอะตี้แบบนี้นี่แหละ
ไปถึงรถไฟ
เหมือนถ้ายืนที่ไม่ได้ยินเสียงอะตี้ก็เป็นแบบนี้นี่แหละ เออ
ไม่เป็นไร ไม่มีเสียงก็ไม่เป็นไรเราให้ดูรถไฟเลี้ยวขวา
อ่ะ ตี้ นี่ไหมครับ
เลี้ยวไปแล้
เออเออ
ๆจะสนน้องหรือจะสนแม่เนี่ย
ว เลี้ยวไปแล้วบ๊ายบาย
ไป